Welcome to Euro 2024 และ EP นี้เป็นทีมชาติเนเธอร์แลนด์ อัศวินสีส้มที่สีสันฉูดฉาดบาดตา ทั้งกองเชียร์ที่สร้างความคึกคื้น และรูปแบบการเล่นที่เต็มไปด้วยความคึกคัก สไตล์การเล่นที่เปี่ยมไปด้วยเทคนิค ความสวยงาม ชื่อเสียงของ Total Football อันลือลั่นในอดีต ที่มีนักเตะเทวดาโจฮันครัฟราชาลูกหนังยุโรปแห่งยุค 70 ส่งต่อ 3 ทหารเสือแห่งปีศาจแดงดำ แฝงไรกา งูกิงกองรุดกุลิต และดาวยิงเจ้าของฉายาเพชฌฆาตพายกระซิบ มาโกฟานบาสเทน รวมไปถึงกุนซือคนปัจจุบัน โรนัลคูมัน ที่อยู่ในชุดคว้าแชมป์ยูโร 1988 ซึ่งนั่นเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวของเหล่าอัศวิน ซึ่งครั้งนั้นก็สร้างประวัติศาสตร์บนแผ่นดินเยอรมัน เหมือนกับคราวนี้ ยูโร 2024 หนนี้เหล่าอัศวินสีส้มก็เข้าสู่การแข่งขัน ด้วยสภาพทีมที่ไม่ได้สมบูรณ์พร้อม ขาดขุนพลคนสำคัญ อย่างเฟรงกี้เดยอง จอมทัพฝีเท้าคลาสสิก รวมไปถึงเทิร์นคูปส์ไมเนอร์ มิดฟิลด์จอมขยัน ที่มีอาการบาดเจ็บจนไม่สามารถร่วมสู้ศึกครั้งนี้ ทีมชาติฮอลแลนด์ของโรนัลคูมันชุดนี้ จึงจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนแผนการเล่นให้เข้ากับนักเตะในทีม ที่เต็มไปด้วยกองหลังจำเป็นต้องเล่นเกมรับเป็นหลัก ซึ่งก็สามารถทำผลงานได้อย่างน่าพึงพอใจในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมานำมาด้วยกัปตันทีมกองหลังจอมแกร่งอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์ที่สามารถฝากความหวังไว้กับทักษะและมันสมองของผู้นำหงแดงลิเวอร์พูล ฟอร์มเทพพิทักษ์เริ่มกลับคืนมาอีกครั้งในฤดูกาลนี้ หลังจากอาการบาดเจ็บหนักเมื่อหลายปีก่อน นี่คือหัวใจสำคัญของทัพอัศวินชุดนี้ นาธานอาเก้ปราการหลังเท้าซ้าย ที่พัฒนาการเพิ่มขึ้นมาหลังจากย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาสามารถเล่นได้ทั้งเซนเตอร์ฮาล์ฟและแบ็กซ้าย เกมรับเหนียวแน่น เกมรุกเติมเกมได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากทีมชาติฮอลแลนด์ชุดนี้จะไปได้ไกล อาเก้จะเป็นหนึ่งในคีย์แมนคนสำคัญอย่างแน่นอน เดนเซล ดุมฟี่ แบ็คขวาจอมรุย ผู้เติมเกมรุกดุดัน ทำประตูและแอสซิสต์ได้อย่างต่อเนื่อง จากทีมแชมป์กันโชเซเรียอาปีล่าสุดกับทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลาน วิ่งขึ้นสุดลงสุดพละกำลังไม่มีหมด เป็นแกนหลักสำคัญทางฝั่งขวา ที่จะคอยรักษาสมดุลทั้งเกมรุกและเกมรับ ชาวีซิมอน กองกลางพรสวรรค์สูงของทีมปารีสแซงต์แชร์กแมง ที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่ในบุนเดสลีกาแบบยืมตัวกับอาเบไลซิก ผลงานการลงสนาม 45 นัด ยิงได้ 10 ประตูและจ่ายไปอีก 15 ประตู ก็น่าจะพอเป็นความหวังให้กับทีมอัศวินสีส้มในชุดนี้ได้อยู่พอสมควรสำหรับตัวรุกพรสวรรค์วัย 21 ปี เจเรมี่ฟิมปง จากแบ็คขวาสู่ปีกขวาของทีมชาติฮอลแลนด์ ผลงานอันยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น 49 นัด 14 ประตูกับอีก 12 แอสซิสต์ นี่ถือเป็นความหวังสูงสุด หลังจากพาทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นคว้าแชมป์แบบไร้พ่าย ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าทีมชาติฮอลแลนด์ต้องฝากความหวังไว้กับปีกจรวดรายนี้ โคดี้กัคโปกองหน้าความหวังจากทีมหงแดงลิเวอร์พูลแม้ว่าปีนี้จะถูกเจอเก้นคล็อปปรับบทบาทให้รับหลายตำแหน่ง กับการลงเล่น 55 นัดกับทีมลิเวอร์พูลเขาทำผลงานได้ 17 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์จากกองหน้าดาวรุ่งในทัวร์นาเมนต์ก่อน ปัจจุบันเขาคือความหวังสูงสุดของทีมชาติฮอลแลนด์ เมมฟิส เดอปาย หมายเลข 10 ของทีมอัศวินสีส้มชุดนี้ ฟอร์มการเล่นอาจจะตกหล่นลงไปบ้างระหว่างทาง แต่โดยสถานการณ์ที่ขาดซูเปอร์สตาร์แบบนี้ ประสบการณ์ของเมมฟิส เดอปาย ก็อาจช่วยทีมได้ในยามที่ทีมต้องการ วาลเวกฮอตศูนย์หน้าเจ้าของความสูง 197 เซนติเมตร หลายคนได้ยินชื่ออาจจะพากันส่ายหัว แต่เมื่อเจ้าตัวสวมยูนิฟอร์มสีส้มของทีมชาติฮอลแลนด์ เขาดูเหมือนจะเป็นคนละคน ล่าสุดก็สามารถลงมาเป็น super sub พาทีมชาติฮอลแลนด์คว้าชัยในนัดแรกได้สำเร็จ ในสถานการณ์ที่คับขัน วาลเวกฮอตก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกสำคัญ ที่ทีมชาติฮอลแลนด์ชุดนี้จะขาดไม่ได้เลยทีเดียว นี่อาจจะเป็นส่วนผสมที่ดีที่สุดที่ฮอลแลนด์ชุดนี้จะทำได้ การเปลี่ยนรูปแบบจากเกมรุกมาเป็นเกมรับ จะไปได้ไกลแค่ไหน เมื่อพวกเขาจำเป็นต้องเปลี่ยน DNA ลูกหนังของตัวเอง มาลุ้นไปพร้อมกันกับพวกเราชาวสปอร์ตบาร์จนจบทัวร์นาเมนต์กันได้เลย สวัสดีครับ